พฤษภเนี่ยนะครับ เป็นปีแห่งการถูกเจ้ากรรมนายเวรและกรรมเก่ารุมเร้า
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
อิทธิพลของพระเสาร์ ยังโคจรเล็งดวงชะตา
ค่ะ
ก็หนักอยู่ดี
ดาวเสาร์เนี่ยโคจรยกมาเล็งดวงชะตาตั้งแต่ปลายปี57จนถึงกลางปี 2560เพราะฉะนั้นดาวเสาร์เวลาเล็งดวงชะตาใครนะเหมือนกับกรรมเก่าที่เราเคยสร้างเวลาเราดูดวงเนี่ยนะอย่าไปโทษว่าดาวทำเรานะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวคือเครื่องชี้กรรมที่ทำมา
อืม
เพราะเราทำอะไรมาเมื่อถึงเวลาดาวที่เป็นกรรมดวงนั้นมาฉายสปอตไลท์ถึงเรานะ
อืม
ผลนั้นมันเกิดขึ้นแต่ทีนี้ ผมได้ทายแบบนี้ไว้ตั้งหลายปีแล้วจำได้ไหมแม่หมอแหม่ม
ว่า
ว่าคนเกิดราศีพฤษภต้องระวังจะมีเคราะห์มีภัยไปอีก2 ปีให้เร่งสร้างบุญคนเกิดราศีพฤษภเชื่อเราไงก็สร้างบุญกุศลปฏิบัติธรรมตามการดูแลบิดามารดาไอ้บุญเนี้ยจะเป็นบุญคุ้มตัวไอ้ที่ร้ายๆก็จะกลับกลายเป็นเบาเข้าใจไหม
อืมอืม
และคนเกิดราศี พฤษภเนี่ยหนึ่งอย่าไปขยับขยายลงทุนใหญ่ๆสองการงานอะไรที่พอทำได้
ค่ะ
ก็ให้ทำไปอย่าไปเลือกงาน
อืม อืม
สามอย่าคิดลาออกหรือเปลี่ยนงานเรียกเปลี่ยนเรือการน้ำเที่ยวอันตราย
อืม อืม
นะแล้วก็อย่าไปร่วมหุ้นทำอะไรกับใครเพราะราเสาเนี่ยมาอยู่ในเรือนคู่ครองแปลหุ้นส่วนด้วย
ค่ะ
ร่วมหุ้นกับใครถูกมันโกง
ค่ะ
อุ้ยตาย แสดงว่าคนที่มีงานประจำอยู่แล้วคุณก็เกาะเอาไว้ให้แน่นๆ
อยู่นิ่งๆก่อน
คุณอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายคุณอย่าเพิ่งอะไรเลย
ทำ ใช่อันที่ตัวเองทำไปก่อน
เคยไหม ที่ เราเนี่ยนะอยู่ตรงเนี้ย เราก็ไม่ไปไหนอะ เราก็ทำดีตั้งมากมายแต่เราก็รู้สึกเสียใจที่เราไม่ได้ดี
เขาไม่เห็นค่า
แต่ในความนิ่งนั้นไอ้ข้างขวาถูกสอบเสร็จไอ้ข้างซ้ายเสร็จเสร็จเสร็จอยู่โดดเด่นเลยเข้าใจไหมบางทีเราที่อดทนนั่นแหละคือยืนยาวอย่าไปตื่นเต้นกับอะไรมันมากมาย
ถ้างั้นชาวราศีพฤษภอย่าเพิ่งหวือหวามากสุขภาพร่างกายเป็นยังไงคะ
ใช่ ถ้าประคองใจให้ดี และตรวจนั้นจะเป็นโรคโรคหนึ่งนะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะปวดเจ็บที่มดลูกมาก
โอเค
ซีสต์มีปัญหาช็อกโกแลตซีสต์หรืออะไรต่างๆนาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องมดลูกระบบภายในเนี่ยตรวจและรีบรักษาเสีย
อืม อืม อืม
ระบบช่องท้องทางเดินอาหารระบบผู้ชายกับระบบที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งในต่อมลูกหมาก
อืม ต่อมลูกหมากอืม
อะไรพวกนี้ต้องระวังมันจะเป็นเครื่องเพศเลยตรงๆเครื่องเพศเลย
อืม ความรัก
ความรักเนี่ยดูจากราศีพฤษภเนี่ย ก็ดาวเสาร์มาอยู่ในเรือนคู่ครองนะ
ค่ะ
ถ้าใครที่เป็นโสด แล้วหลงไปคบใครในห่วงเวลาปลายปี57ถึง กลางปี60นะ
อืม
มันจะทั้งหลอก ทำให้เจ็บช้ำเจ็บปวดรวดร้าวรานร้อน
อืม
หนักเลย
จนถึงปี60เลย
ใช่
อยู่เฉยๆดีกว่าอย่าหาเรื่อง
แล้วส่วนในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเนี่ย ดาวการเงินเดินหน้ามีเงินให้ใช้
เห็นไหมทุกอย่างคุณผู้ชมค่ะในร้ายก็มีดีในดีก็มีร้ายในดีมีเสียในเสียมีดีเพราะฉะนั้นไม่ได้มีอะไรที่มันต้องแบบเลวร้ายไปซะทุกเรื่องมันก็ต้องมีมุมดีอยู่บ้าง
อุบัติเหตุเขามีโอกาสเจอบ้างไหมฮะราศีพฤษภ
มีชัดเลยที่บอกไงมันต้องมีเกณฑ์ผ่าตัดอุบัติเหตุหรือรักษาสุขภาพต้องรักษาแน่นอนในช่วงประมาณเดือนกุมภาถึงเดือนกันยายนที่ดาวเสาร์ท่านอยู่เล็งอยู่นะพอเดือนกุมภาถึงเดือนกันยาเนี่ยอังคารยกมาชึบเจอเสาแล้วเล็งปุ๊บราศีพฤษภเลย
โอ้โห
ไปทำบุญที่ไหนดีไหว้พระที่ไหนดี
ไม่ใช่แค่ว่าอย่างเดียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องติดตัวประจำตนนะจะไปไหนอาราธนาพระสวมคอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ติดตัวประจำตนคุ้มครองให้เป็นกำลังใจเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีพฤษภดาวเสาร์มะเร็งเนี่ยอะไรเป็นตัวรับเสาได้ดี
ค่ะ ค่ะ
คู่มิตรของเสา
พระ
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 ราหู
ราหู
ราหูเวลาเนี่ยพระราหูต้องมีเลยแม่ราหูเป็นตัวแก้หมดนะ พระราหูเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีทำไมราหูจึงเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีรู้ไหม
เพราะอะไรฮะ
ราหูเป็นมารหรือเป็นเทพเป็นมารเป็นมารเป็นยักษ์
เป็นมาร
เมื่อวันหนึ่งไปฟังธรรมจากองค์พระสัมมาจนบรรลุธรรมเป็นโสดาบันปฏิผลจึงเปลี่ยนตนจากยักษ์มารร้ายเป็นเทพมารผู้มีใจใฝ่ธรรม นี่คือความหมายดังนั้นจึงควรหาโอกาสไปกราบพระราหูทรงครุฑที่มีอยู่ที่ใดก็ตามทีแล้วทำบุญกับวัดนั้นที่บอกแล้ววัดเจ้าอามวัดสารลอยวัดพระธาตุบุญชัยหรือวัดที่ใดก็ตามที่มีเทพพระราหูทรงครุฑเต็มองค์ประดิษฐานอยู่นะ
ยังมีอีกมากมายหลายวัด
จะเป็นมหามงคลใช่